อ่าละ คุณภูมิธรรมวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเอาคุณภูมิธรรมก่อนนะคะคุณภูมิธรรมนี่เป็นตัวละครหลักเลยนะดีชั่วไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้ คุณภูมิธรรมคือ จุดของคุณภูมิธรรมที่ยืนอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าท่ามกลางเขางัวเขาควายนะ คุณภูมิธรรมวันนี้เขาพูดถึงเรื่องกระแสดิวข้ามขั้วคือมองข้ามช็อตไปแล้วพี่ก้อง ไปที่กระแสดิวข้ามขั้ว ฟังคุณภูมิธรรมดูซิว่าดิวข้ามขั้วเป็นอย่างไร
ไม่จำเป็นต้องส่งสัญญาณนะครับแล้วก็ดิวข้ามขั้วเนี่ยพูดมานานแล้วพูดมาตลอดจนจะเป็นเกินสองสามอาทิตย์จะเป็นเดือนแล้ว ไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างเนี่ยชัดเจนเรามั่นใจว่าท่านนายกได้แสดงความจริงใจในการทำทุกอย่างแล้วก็มีความตั้งใจจริงในการที่จะทำไม่ได้มีปัญหาอย่างที่ถูกกล่าวหาเพราะนั้นผมพูดหลายครั้งแล้วว่าก็เป็นดุลยพินิจของทาง ศาลที่จะพิจารณาอย่าง ถี่ถ้วนนะครับก็เราก็รับดุลยพินิจแล้วก็บอกแล้วว่าถ้าศาลตัดสินใจยังไงก็ก็ว่าไปตามนั้นนะครับเพราะว่าไม่มีเหตุที่เราควรจะต้องไปนั่นเราได้แสดงหลักฐานทุกอย่างแล้วก็เสนอ
ค่ะส่วนขณะมีกรณีว่าฝ่ายค้านประชุมถึงตีสองเนี่ยก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้านจะประชุมไปไม่ต้องมาถามฉันส่วนไปถามว่ามีเงินเท่านั้นจะมาซื้อเอ่อมีเงินเขาถามที่ว่ามีเงินเท่านั้นมาซื้อเห็นว่าอย่างไรอย่าไปไร้สาระกับเรื่องเงินและอยากให้เอามาเป็นเรื่องที่เป็นจริงส่วนพรรคร่วมจะประชุมก็มีสิทธิประชุมคือฝ่ายค้านจะประชุมก็เรื่องของเขาพรรคร่วมจะประชุมก็ไปประชุมเรื่องของเขาอ่ะฟังค่ะ
พรรคร่วมจะประชุมมีสิทธิประชุมนะครับพรรคฝ่ายค้านร่วมจะมีสิทธิประชุมก็ประชุมส่วนผลจะเป็นยังไงเนี่ยถามผมผมก็ตอบอะไรไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปตกลงอะไรกันยังไงไม่ได้อยู่ในวง
แต่ในฐานะที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยยังมั่นใจในพรรคร่วมรัฐบาลที่จับมือกันอยู่ตอนนี้ไหมคะ
มั่นใจครับเราคุยกันดีมาตลอดเวลาเราเจอกันเราก็จะบอกว่าโอ้โหสื่อไปไกลไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยเพราะนั้นผมก็มั่นใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับครับว่าถึงเวลาสถานการณ์นั้นจะช่วยให้ทุกฝ่ายตัดสินใจอย่างรอบคอบ ด้วยตัว
ถามต่อไปว่าส่วนตัวเองเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกส่วนตัวเองยืนยันว่าจะพูดในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลในสิ่งที่เป็นจริงหรือปรากฏแล้วว่ามีคนพูดก็มาดูว่าสมควรพูดไหมแต่ถ้าไม่เกี่ยวพันกันก็ให้เขาว่ากันไปไม่มีปัญหาอะไร
ใครจะไปกินข้าวกับใครใครจะไปนั่งประชุมกับใครทำได้ครับไม่ได้มีอะไรขัดแล้วในสถานการณ์ที่กำลังมีเรื่องที่กำลังรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ใครก็กินข้าวกับใครได้เพราะทุกคนก็อยากรู้ว่าจริงๆทั้งหมดเป็นยังไงผมก็คุยโทรศัพท์กับคนนั้นคนนี้ผมก็คุยนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในวงการเมืองไม่อยากให้มองเป็นเรื่องอะไรที่พิเศษ โอเคนะครับ
เมื่อวานท่านเมื่อวานท่านอนุทินไปเจอกับท่านพลเอกประวิตรครับมีภาพออกมา
ก็ตะกี้บอกแล้วว่าใครจะไปกินข้าวก็ไปกิน
ตรงนี้มองว่าเป็นการส่งสัญญาณว่ามีการเดินเกมพลิกขั้วอะไรไหมครับ
ไม่ ไม่ส่งสัญญาณนะครับผมถือว่า ก็เหมือนกันผมก็โทรศัพท์ไปคุย มีการนั่งกินข้าวกับใครผมก็กิน แต่ว่าไม่ต้องมาบอกว่าผมกำลังไปกินข้าวนะกำลังจะส่งสัญญาณนะเมื่อคืนกินข้าวกับใครไม่จำเป็นหรอกครับให้ว่าไป
มองว่าสู่ข้ามขั้วเป็นไปได้ไหมครับมันตอนนี้มันมี
ผมพูดแล้วท่านไม่ได้ฟัง ผมพูดไปแล้วว่าไม่มีเรื่องข้ามขั้วอะไร
แล้วมองว่าสูตรมันเป็นมีคนปล่อยข่าวว่าสูตรอาจจะเป็นแบบรวมเสียงสองร้อยเจ็ดสิบเสียง
ก็คุณคุณคุณควรไปถามคนปล่อยข่าว ถ้าหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านพูด คุณก็ไปถามหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านถ้ามีผู้ใดพรรคในพรรคฝ่ายค้านพูด หรือในพรรคร่วมรัฐบาลที่จะแตก คุณก็ไปถามคนนั้นให้เขาพูดมาให้ชัดเจน เท่านั้นเอง เอาข่าวที่แว่วๆมาแล้วถามเนี่ย ผมไม่อยากตอบ เพราะว่ามันทำให้ความรู้สึกกลายเป็นว่าเอ้า ก็ดีกันอยู่แล้วทำไมต้องไปรู้สึกรู้สาอะไรเงี้ยผมเลยหลีกเลี่ยงที่จะตอบนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เอ๊ะดูแกหงุดหงิดหงุดหงิดนะพี่ปอง
ใจเย็น ใช่
หงุดหงิดร้อนร้อนลนลนยังไงไม่รู้นะ
ไม่ไม่ใช่พี่อ้วนที่เราเคยรู้จักนะอืม
เออ
คือดูเหมือนว่าอารมณ์เสีย
เออเออ
สองสามวันนี้อารมณ์เสียมากเลยนะคะแล้ววันนี้หนักข้อมาก